รายการวาไรตี้นะครับสนุกสนุกที่จะส่งมอบความสุขให้กับทุกท่านทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10:30 นนะครับทางช่องวัน 31
ค่ะและวันนี้นะคะเรามาคุยกับนักร้องที่หลายๆคนบอกว่าอุ๊ยเป็นห่วงพี่เขามากเลยรว่มถึงเราสองคนด้วยนะคะนั่นคือพี่แพท
ใช ครับ
พาวเวอร์แพท
ฮะ
เพราะว่าเพิ่งมีข่าวว่าพี่เขาเนี่ยเพิ่งผ่านการผ่าตัดใหญ่ไปเป็น้ผ่าตัดหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทนะคะ
โอ ฮะ อืม
แล้วหลังจากผ่าตัดเนี่ยพี่เขาเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอีกเลย
อืม
อ่ะจะเป็นอย่างไรขอเชิญพบกับพี่แพท พาวเวอร์แพทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
สวัสดี
คิดถึงมากคิดถึงมาก
อ๋อไม่ใช่อันนี้คือพี่น้องก็ทำกันฮะ
อ้าว
อ้าว
แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เชิญครับพี่
<laughs>
ทำไมถึงทำกับฉันได้
งาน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 
ใช่พี่ไม่ได้คิดกับหนูแค่พี่น้องหนูรู้ วันนี้ถามอาการนิดนึงพี่แพทย์หลายๆ
เออคุยเรื่องอาการ
ครับผม
คนเป็นห่วง
เป็นห่วงเป็นห่วง
ก็ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นหน่อยละก็ ค่อนข้าง ประมาณ 80% ได้แล้วตอนนี้ครับใช่ครับก็ผมป่วยเป็นหมอนรองกระดูกคอกดทับเส้นประสาท
80% ค่ะ
นะครับผมก็ กระดูกหมอนรองกระดูกข้อที่5ข้อที่
ข้อที่เท่าไหร่พี่ 5 กับ 6
5กับ6ใช่แล้วหมอนรองเขาเสื่อม
ค่ะ
จากการใช้งานหนักเป็นเวลานานๆเสื่อมเสร็จก็ต้องเปลี่ยนเอาของเทียมใส่เข้าไปแล้วก็ยึดน็อต
อือฮึ
ไทเทเนียม บนล่าง
เออ
คือตอนนี้เป็นคนคอเหล็ก
เออ
อยู่ข้างใน
โอ้ ค่ะเอ๊ะตอนผ่าตัดนี่ผ่าตัดจากอะไรจากในปะหรือ
ครับผม ตรงนี้เลยฮะ
อ๋อด้านหน้าเลย
ผ่าใช่ครับผ่าตัดตรงนี้แล้วก็เอากล้องส่องเข้าไปแล้วก็เอาเครื่องมือไปคีบไอตัวหมอนรองที่มันเสื่อมออกมา
ที่มันเสื่อม
แล้วก็ใส่ของเทียมทำด้วยวัสดุพิเศษใส่แทนเข้าไปฮะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ยึดน็อต
อื้อหือ
แต่ผมไม่เห็นนะ <laughs> นี่หมอเล่าให้ฟังตอนนั้นผมสลบอยู่ใช่ใช่
นี่คือขั้นตอน
แผลนี่ยาวสักเท่าไหร่เปิด
ก็ประมาณเนี้ยประมาณนี้
นิ้วครึ่ง
ที่ตรงผ้าพันคอเนี่ยยังมีรอยอยู่
ใช่ ก็คือมีที่ทำแผลอยู่เพราะว่าตอนนี้ก็ยัง follow
อ๋อ ต้องทำแผลอยู่
ใช่ใช่ต้องทำแผลทุกสัปดาห์แต่คุณหมอก็บอกว่าแผลตอนนี้ก็
อ๋อ
เริ่มแห้งดีแล้วแล้วก็ ถ้า วันเสาร์นี้ไปดูอีกทีก็ไม่มีอะไรก็คงจะเปิดแผลได้
อ่าฮะ
ครับ
คราวนี้อยากรู้ว่าเอ๊ะอะไรทำให้พี่แบบเฮ้ยเราต้องไปหาหมอแล้วแหละ
คือตอนแรกเนี่ยผมมีอาการปวดแขน ตั้งแต่หัวไหล่ลงมาจนถึงแขนข้างขวาเป็นเฉพาะข้างขวานะฮะแล้วก็มีอาการปวดเหน็บชา
ค่ะ
นะฮะตอนแรกก็นึกว่าเกิดจากการทำงานหนักจากการทำคอมพิวเตอร์ตัดต่อคลิป YouTube เนี่ยพอตอนหลังก็ทำช่อง YouTube ด้วยแล้วก็ซ้อมดนตรีหนักอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าคงจะเกิดจากสาเหตุนั้นซื้อยามาทานเอาแผ่นแก้ปวดมาแปะก็ไม่หายนะผ่านไปประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับก็เลยตัดสินใจไปหาหมอเพราะว่าตอนนั้นไปเล่นคอนเสิร์ตนะฮะแล้วอาการมันเกิดแบบรุนแรงขึ้นตอนขณะเราดีดกีตาร์ร้องเพลงอยู่บนเวทีไง
ค่ะ มันถึงขนาดไหนพี่
มันถึงขนาดที่แบบ ทำให้สามารถร้องเพลงสะดุดได้อะตอนนั้นอะคือแบบเฮ้ยอะไรอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมมันรุนใช่คือก่อนหน้านั้นอะก็เป็นแล้วแต่ว่ามันยังไม่กำเริบมาก
อ๋อว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเรา ค่ะ
เหมือนกับเราใช้ร่างกายหนัก
อืม
ไม่ได้พักอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเกิดเอฟเฟกต์เยอะแล้วทีนี้ก็เลยตัดสินใจไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ทำการเอ็กซเรย์ MRI แล้วก็ได้ทราบว่า มีกระดูกหมอนรองกระดูกที่เสื่อมอยู่แล้วก็ไม่ได้เสื่อมอยู่แค่คู่5คู่6นะฮะยังมีอีก2คู่ที่เสื่อม
หืม
แต่คืออาการน่ะยังไม่รุนแรงมากที่หนักคือคู่5คู่6ก็เลยทำการผ่าตัดเปลี่ยนเฉพาะตรงนั้นก่อนทุกวันนี้ก็ยังมีคู่ที่เสื่อมอยู่แต่ว่า ยังพอที่จะประคับประคองได้อยู่
ไปได้
เดี๋ยวนะไอ้คู่นั้นเราต้องลุ้นต่อไป
คือมันอยู่ที่เราไม่สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตเดิมๆเช่น ใช้ คอมากๆนั่งอยู่ในท่าเดียวเป็นเวลานานๆก้มนานๆเงยนานๆหรือว่าก้มเงยก้มเงยเป็นเวลานานๆว่าคุณหมอก็บอกว่าอาการนี้มัน
ครับ
น่าจะส่งผลมาตั้งแต่ปี2ปีแล้วเขาบอกอาการมันน่าจะออกอาการปี2ปีแล้วเพียงแต่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ
เขาบอกว่ามันสะสมมาเป็นระยะเวลาเป็น10 ปีแล้ว
โอ้
สาเหตุนะฮะ
สาเหตุเขาบอกว่าเกิดจากพฤติกรรมประจำวันที่เราทำซ้ำๆเกี่ยวกับคอผมก็เลยนึกย้อนไปว่าช่วงที่ผมใช้ชีวิตในเรือนจำนะครับ ผมคงจะใช้เวลาในการเขียนรูป
อ๋อ
นานมาก
ค้างไว้อยู่อย่างนี้
ค้างก้มเงยดูแบบจุ่มสีอยู่เงี้ยอยู่เงี้ย ก้มเงยปึ๊บ
อ๋อใช้คออ่า
ไม่
อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
วันหนึ่งชีวิตวันหนึ่งที่
ใช่
เขียนรูประบายสีอะไรเนี่ยกี่ชั่วโมงฮะต่อวัน
ครับ ใช่ครับ วันหนึ่งก็ผมเคยเขียนนานสุดถึง10ชั่วโมง
โห
หมุนไปหมุนมาว่ารูปอยู่เงี้ย 10 ชั่วโมงก้มเงย
ใช่ผมมันก้มเงยใช่ก้มเงย
แล้วเขาห้ามค้างท่าอะไรเป็นเวลานาน
ใช่ครับแล้วอย่างน้อยๆก็ต้องมี4ชั่วโมงแล้วต้องเรียนอย่างนี้ฮะในเรือนจำเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีโต๊ะหรือเก้าอี้อะไรที่มันถูกสุขลักษณะได้อย่างเพียงพอ
ๆค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเขียนรูปส่วนใหญ่ก็นั่งพื้น
อ๋อ
แล้วก็มีกระดานวางตักบ้างวางพื้นบ้างมันก็ยิ่งไปกันใหญ่เป็นระยะเวลาถึง17ปี
อืม โอ้โห
อันนี้จริงๆแล้วมันก็ส่งผลแล้วก็เตือนไปถึงหลายๆคนได้นะฮะที่ทำงานแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็
นะครับทำนานๆ
ใช่งานอื่นๆด้วยนะงานออฟฟิศใช่งานออฟฟิศหรืองานอื่นๆที่
เนื้อคอม
พวกช่างนะงานฝีมืองานช่างงานออฟฟิศ
ใช่ ใช่ ใช่เนี่ยตากล้องเนี่ยตากล้องด้วยนะ
ที่ทำในลักษณะ
อ๋อพี่ตากล้องอยู่อย่างนี้
แบกกล้องก้มอะไรอย่างเงี้ยก็หลายคนก็เห็นเป็นอยู่ที่หลัง
อ๋อ
ไม่ผ่าตัดจะเกิดอะไรขึ้น
คุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยไปอันตรายมากเพราะว่าคู่ที่5คู่ที่6เนี่ยกระดูกอ่ะคือมันหล่นลงมาชิดกันไงฮะเพราะหมอนรองมันเสื่อมทีนี้พอหล่นมาชิดกันก็เกิดการอาการกดทับเส้นประสาท
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ชีวิตไม่ระวังเกิดการกระแทก นะมีการชนเกิดอุบัติเหตุหรือล้มแล้วคอเกิดการกระทบเนี่ยอาจจะทำให้กระดูกเนี่ยมันทำให้กดทับจนเส้นประสาทเราเสียหาย
อ๋อ
และมีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้
อ
อืมื
ม
ใช่ครับผมตรงเนี้ยแล้วก็เรื่องของการปลอดไปสมมติเราประคองตัวดีไม่มีการล้มแต่ต่อไปอาการชามันจะกลายเป็นอาการมือไม่มีแรงแขนไม่มีแรงตามมาก็จะไม่สามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็เลยบอกว่าแนะนำให้ผ่าดีกว่า
อืม อืม
ครับผม
กลัวไหมฮะตอนที่รู้
แต่
กังวลนิดหน่อยต้องยอมรับฮะเพราะว่าตัวผมเองไม่เคยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่เคยผ่าตัด
ผ่าตัดใหญ่ด้วยนะ
แบบ ผ่าตัดใหญ่หนักๆเลยอะฮะก็มีความกังวลเหมือนกัน
อืม
และอีกอย่าง
แล้วก็ตรงเนี้ยตรงข้อตรงคอเราอะ
ไม่
ครับ
แล้วคุณหมอผ่าจากคอไปอะ
ตรงที่ผ่าตัดตรงหน้านะ
ใช่ด้านหน้าด้วยแล้วมันทราบมาว่ามันใกล้กับเส้นเสียงด้วยไงแล้วก็มีความกังวลว่าเราจะกลับมาร้องเพลงได้เหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม นั่นน่ะสิ
ก่อนหน้าผ่าตัดก็เลยไปวัดทำบุญ <laughs> ถวายสังฆทาน
อ่าฮะ
ให้อาหารปลา
เออ
3 วัด
เออ
ครับ
ครับ
สามวัด
3 วัดเลยฮะ
แล้วเห็นบอก
สวดมนต์ด้วยไหมสวดมนต์
สวดมนต์
สวดมนต์ด้วยก็คือว่าวันที่ผ่าตัดก่อนจะเข้าห้องผ่าตัดสักประมาณเกือบ2 ชั่วโมงก็คือผมพก สมุดสวดมนต์ไปด้วย
อ่า
อืม
คือจริงๆแล้วเป็นคนที่สวดมนต์อยู่ทุกเย็นอยู่แล้วทุกวันนี้นะครับเพียงแต่วันนั้นเนี่ยจัดชุดใหญ่หน่อยก็คือว่าสวดทั้งเล่มเลย
โอ้โห
เพื่อ
แล้ว
อานุภาพบรรแรงกล้า
พอจำได้ไหมแพทเรากี่หน้า
มีบทอะไรบ้างคะ
โหเยอะมากทุกอย่าง
ธรรมจักร
พาหุงชินบัญชรโอ้ทุกบทอะ
พาหุง อ้าวอย่างเงี้ยก็ต้องมีคาถาเงินล้านอยู่ในนั้นนะบทสวดมนต์ทั้งหมดเลยอ่ะใช่ไหม
ในเล่ม
หรือ
ไอ้ดูไม่พอใจนุ้ยนะ
เหนื่อยอะไม่ไปเจอทุกกี่ครั้งก็เหนื่อยทุกครั้งเวลาตอบคำถาม เจอมาหลายรายการแล้วเหนื่อย ชอบถามอะไร <laughs> หยอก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 
โอเค
หยอกหยอก
สรุปสวดทั้งเล่ม
สวดมนต์เลยทั้งเล่ม
ทั้งเล่ม ทั้งเล่มแล้วก็ได้ผลนะฮะ ก็รู้สึกว่าฟื้นตัวได้เร็ว
เป็นไงพี่ อ่า
แล้วก็อาการเจ็บอย่างพอผ่าตัดเสร็จเนี่ยช่วงแรกจะมีคือน้ำลายเจ็บคอทานอาหารได้ลำบากหน่อยเพราะว่าคือแล้วมันเจ็บ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเราเกร็งคอลำบากอาการพวกนี้ประมาณทัก 3-4 วันก็เริ่มดีขึ้น
อืม
จนทุกวันนี้ก็สามารถรับประทานอาหารได้ปกติ
อืม ค่ะ
อ่า
ใช้ชีวิตได้ปกตินะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าเวลาหันคออะไรจะขัดนิดนึงแล้วก็ เริ่มที่จะลองแบบเปล่งเสียงลองร้องเพลงดูอะไรเงี้ยเพราะว่าผมมีแผนที่ต้องเข้าห้องอัดด้วย
อืม
นั่น
เริ่มก็เริ่มวอร์มแล้วก็โอเคเสียงไม่มีปัญหาคุณหมอก็ตรวจเช็คแล้วร้องเพลงได้
เริ่มวอร์มละ ค่ะ อุ
อืม้
ยโชคดี
เพียงแต่ว่ายังไม่ 100% แค่นั้นเอง
ค่ะ ก็คือ
ข้อห้ามณเวลานี้ห้ามเลยเด็ดขาดอย่าทำอะไร
ห้ามอะไรมีอะไรไหม
คือห้ามเลยก็คือเรื่องของ การใช้คอ
ค่ะ
นั่งเป็นเวลาทำงานเป็นเวลานานๆ
นั่งท่าเดิมๆค้างไว้เป็นเวลานานๆ
ใช่ก็คือ การเขียนรูปชิ้นใหญ่ๆอะไรพวกนี้คงต้องทำไม่ได้แล้วคงต้องงดไปเลยก็คือแต่ว่าชิ้นเล็กๆพอได้อยู่ชิ้นเล็กๆแบบใช้เวลาแค่แบบ
อืม แล้วทำยังไงอะพี่
สั้นๆ
วันสองวันไม่กี่ชั่วโมงเงี้ยฮะรายละเอียดไม่เยอะได้อยู่แต่ชิ้นใหญ่นี่คง
พี่ลองยืนสิพี่ลองยืน แล้วก็กลายเป็นยืนวาดไงพี่เฟรมใหญ่ๆ
นุ้ยเขาก็ยิ่งนะ เขาก็ไม่ได้โปรดแล้วนะ
ไม่ใช่แทนที่จะเอาเวลาตรงนี้มาคุยเรื่องอื่นที่มันแบบ
เราก็อย่าไปถาม
ไม่แล้ว ไม่แล้วรู้ว่ารายการเวลาเขาก็น้อยถูกไหมแล้วมาคุยอะไรแบบนี้
หนูเสนอไอเดียไงเพราะว่าหลายๆคนน่ะเพราะว่าพี่วาดรูปสวย
เหรอ ไม่ข้อมูลเขาเยอะ
ฮะ
ข้อมูลที่จะเล่าเยอะแล้ว
อ๋อ
มันเสียเวลาเขาไง
อ๋อ ไม่เพราะว่าเขาถามไปแล้วไงว่าร้องเพลงไม่มีผล
อืม
ใช่ไหม
แต่
ใช่
แต่หนูเป็น
ลีลา
เล่นดนตรีได้
ห่วงว่าเผื่อว่าแฟนคลับพี่อ่ะ
นุ้ย ลีลาแสดงในการโชว์นี่ก็ต้องลดลง ล็อกเนี่ยชาวล็อก
อ๋อแต่ว่าคือห้าม
ก็คือแรงๆบ่อยๆนานๆน่ะคงไม่ได้
เอ๊ะปกติ พี่แพทก็ไม่ได้โยกหัวไม่ใช่หรอ
ก็ยกบ้างยกบ้างไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรใช่
นิดเดียวอ๋อ อันนี้นิดหน่อยๆได้ เดี๋ยวตอนนี้ถ้าเกิดใครเรียกเนี่ยหันเร็วๆอย่างนี้ไม่ได้ถูกไหมพี่
ไม่ได้ต้องอย่างนี้
หันไปทางตัว
ทั้งตัว ไปทั้งตัวเลย
ทั้งตัว
คืออันนี้เป็น คือเราบังคับตัวเองหรือว่าแบบหรือว่าด้วยความที่ตอนนี้กำลังพักฟื้นอยู่
คือ ด้วย ตัวที่พันแผลด้วยและด้วยแผลที่ยังไม่ปิดสนิทด้วยนะครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเจอพี่แพทอย่าไปเรียกเร็วๆต้องให้เวลาพี่แพทหันมาสบตานิดนึง
ครับ
เสียเวลาไหมอันนี้คำถามนี้ คำถามที่เสียเวลา
เมื่อกี้ค้างไว้ว่าจะมีผลงานเพลงนะฮะตั้งใจว่าเดี๋ยวยังไงฮะ
ที่จะทำจะเข้าห้องอัด
คือตอนนี้ วง Power Pat ครบรอบ22 ปีละ
โอ
ว้าว
ปีนี้ ค้รับปี 2022 ก็เลยจะทำโปรเจกต์ พิเศษพิเศษเป็นการขอบคุณแฟนๆเพลง
ค่ะ อือฮึ
ผมก็เลยตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า Power Pat 22 เพราะว่าเลข2เนี่ยมันเกี่ยวพันกับชีวิตผมหลายอย่าง
พอแพ้ 22 ยังไงอะคะ
แล้วก็ปีนี้ 2022 วง
ค่ะ
Power Pat ครบรอบ 22 ปีผมเกิดวันที่
อือฮึ
ฮะ
2 ปีนี้อายุ
อืม
ฮะ
42 แล้วก็เป็นปีที่ 2 ที่ออกมาใช้ชีวิต เหมือนคนปกติเข้า
โอ
เออ
ใช่ก็จะมีการนำเพลงชุดแรกเนี่ยมา cover ใหม่ในรูปแบบใหม่ของวง
ค่ะ
Power Pat ทั้ง 10 เพลงเลยรวมถึงโยงไปถึง คอนเสิร์ตแฟนคลับ meeting ที่จะเกิดขึ้นกลางปีนี้ด้วยเดือนมิถุนาต้นเดือนด้วย
ฮะ
อื
ครับ
นะครับผมก็ฝากติดตามกับโปรเจกต์
ม
Power Pat 22 ด้วยนะครับ
นะฮะโอ้โหหมดเกลี้ยงแผงแน่
นี่
ให้มาขนาดนี้ 2-2
หนูว่า เนี่ยที่พูดอย่างเงี้ยไม่เสียเวลาว่ะ
ไม่แต่ผมไม่ได้แวะไปถามเขาไง
รอติดตามได้ยังไงคะ
ก็ทางช่อง YouTube ก็ได้ครับ Power Pat Official Channel แล้วก็ทางสื่อต่างๆที่จะออกโปรโมทเร็วๆนี้ ครับ
ติดตามทุกช่องทางนะคะแล้วก็ขอให้พี่แพทหายวันหายคืนแล้วก็เราจะได้ฟังเสียงเพราะๆนะคะเพลงเพราะๆจากพี่แพทอีกนานๆ
ใช่ ครับ แน่นอนครับผม
นะ
ครับผมนะฮะวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับแพท พาวเวอร์แพทคร
ขอบคุณค่ะ
ยินดีมากครับขอบคุณครับ
ับ